แต่ แต่ฝั่งที่เจอนี่คือแม่งโหเล่นท่ายับยับเลยอะเอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้จะมาจัด สิบเอ็ด นักเตะโหม่งดีนะครับซึ่งทั้งหมดที่ผมจัดมาเลือกโดยที่มันมี power header นะครับแต่ยกเว้น มานูเอล นอยเออร์นะเพราะว่า <laughs> มันไม่มีมันไม่มีประตูวันไหนในเกมที่มันมี power header นะครับแต่ผมเลือกนอยเออร์มาเพราะว่าในชีวิตจริงแกที่ออกมาโหม่งนอกกรอบบ่อยมากนะครับเป็น sweeper keeper ที่ดีอ่ะดีที่สุดแล้วนะครับแล้วมานี่แบ็กซ้ายนะครับเป็นลูก้าเอนองเดนนะครับเป็นแบ็กค่าตัวแพงของบาเยิร์นมิวนิกนะฮะซึ่งเป็นแบ็กซ้ายที่มี power header นะครับความเร็ว หนึ่งร้อยเอ็ด นะก็ถือว่าเออค่อนข้างเร็วแต่มันบวกสี่ราคาก็ สิบสอง ล้านนะครับค่อนข้างถูกนะฮะซึ่งทีมที่ผมจัดมาส่วนใหญ่ในช่องเนี่ยคือแม่งงบทั้งทีมอ่ะแบบสิบเอ็ดตัวจริงแม่งไม่แม่งไม่เคยเกินสองร้อยล้านอ่ะมันโคตรถูกเลยแล้วก็มาที่แบ็คขวานะเป็นเซซ่าอักซ์เปลิกเวต้านะครับเป็นแบ็คขวาของเชลซีกัปตันทีมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะตอนนี้ <laughs> นะมี power header ด้วยนะครับซึ่งในเกมนี้ไอ้แบ็คคือตัวจุดอ่อนเลยเวลาจะโดนลูกโหม่งของฝั่งตรงข้ามนะครับซึ่งการที่แบ็คทั้งสองฝั่งมี power header เนี่ยอาจจะช่วยได้บ้างนะครับแล้ววันนี้คู่เซนเตอร์นะฮะคนแรกเป็นเดียโก้โกดินนะครับมีเข้าปะทะได้ดีแล้วก็โหม่งบอลด้วยนะครับซึ่งแน่นอนเราจัดทีมโหม่งบอลก็ต้องมีโหม่งบอลนะซึ่งโหม่งบอลของเขาอยู่ที่หนึ่งร้อยสองนะครับกระโดดหนึ่งร้อยหกโอ้โอเคนะราคาก็เก้าล้านเองบวกสามนะครับและมาที่กองหลังนะครับอีกคนหนึ่งเป็นอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับซึ่งที่ ซึ่งตอนที่ทำคลิปไอ้นักเตะวิ่งเร็วผมรู้สึกติดใจชิบหายเลยนักเตะคนนี้แม่งเก่งจริงครับแล้วราคาบวกห้าไม่แพงเลยนะครับตอนที่ผมซื้อมามันประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับตอนนี้มันตกไปถึงหนึ่งร้อยสิบล้านแล้วนะซึ่งลองไปหาซื้อกันนะแล้วมาที่กองกองกลางตัวรับเป็นเอริกไดเยอร์ซึ่งกองกลางตัวรับที่มี power header เนี่ยจริงมันมีเยอะแยะนะครับแต่ว่าผมเอาคนนี้มาเพราะว่าเก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวในอนาคตคงติดทีมยอดเยี่ยมประจำพรีเมียร์ลีกอีกหลายสัปดาห์คนนี้นะฮะแล้วมาที่กองกลางอีกคนหนึ่งครับเป็นโคเลนแตงโตริโซนะครับปัจจุบันน่าจะเป็นตัวจริงมาคู่กับไอ้เจ้าเลออนกอเรสกานะฮะเอาจริงปีนี้ผมอยากลองใช้เหมือนกันนะครับราคาก็สิบห้าล้านเองนะฮะมีทั้ง long passer long shot taker นะแล้วก็ power header แน่นอนซึ่งโหม่งบอลอยู่ที่ เก้าสิบแปด ไม่เยอะนะครับแต่ว่ามี <laughs> power header นะลูกอากาศบอกเลยว่าแล้วที่กองกลางตัวรุกของเรานะครับเป็นคุณหมอยอดนักเตะนะครับอย่างโซคาเตสนะซึ่งซึ่งผมรู้มาว่าเป็นคุณหมอนะครับวันนี้ <laughs> เป็นฉายาของเขาอะคุณหมอยอดนักเตะนะครับนิสัยคือ long shot power header แล้วก็ technical dribbler นะครับซึ่งเลี้ยงดีโหม่งได้ด้วยไม่เคยลองเหมือนกันคนนี้นะครับซึ่งบวกสาม แปดล้านเองนะฮะทั้งทีมบอกแล้วผมใช้งบเอ้ยไม่ค่อยเกินสองร้อยหรอกยกเว้นไอ้ตัวบวกห้าอันนี้คือใช้อยู่แล้วในในทีมหลักนะฮะแล้วมาที่กองหน้าฝั่งขวานะเป็นโอลิเวเย่ชิลูนะครับแน่นอนลูกลูกกาอากาศต้องมีชิลูนะฮะโหม่งบอลนี่ก็ต้องเยอะแน่นอนหนึ่งร้อยสิบแล้วมาที่กองหน้าฝั่งซ้ายนะเป็นโรมันยาเลมชุกบอกตรงว่าไม่รู้จักนะครับที่เป็นกองหน้านี่มีเยอะมาก power header แล้วโหม่งบอลดีเนี่ยมีเยอะนะครับแต่ว่าผมเลือกคนนี้มาเพราะว่ามันถูกดีฮะแล้วอีกอย่างไหนจะงบเหลือแค่หนึ่งร้อยสี่สิบล้านอีกนะฮะก็ตามนั้นแหละฮะแล้วมาที่กองหน้าตัวเป้าของเรานะเป็นเอดินเซโกอันนี้ก็เหมือนในไอโกนาเต้เลยครับคือใช้แล้วมันติดใจฮะก็เลยซื้อบวกห้ามาแม่งเลยนะแล้วถ้าดูมาตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับไปไปดูกันดีกว่าว่าทีมนี้ลง rank มันจะเป็นยังไงนะฮะโปรสองอ๋อนี่กูอยู่โปรสองอะเนี่ยมันเมื่อวานกูเห็นว่ากูอยู่โปรคาร์ดวะเออแต่ดีแล้ว อยู่แรงต่ำๆไว้ดีนะครับเวลาเล่นง่ายๆหน่อยมาแล้วเจอน่าจะฟูลแมนยูแบบจริงจังเลยอะคนเนี้ยแมนยูกี่ตัวโอ้ทุกคนเลยนี่หว่าจอร์จเบสโรนัลโดปีกสองฝั่งนี่บาลงดอร์ก็ล่อเกือบสิบครั้งแล้วมั้งเนี่ยเริ่มฮะ ไปแล้วปอกป้า นี่คุณหมอยอดนักเตะชิบหายแล้ว เอ้ยเดี๋ยวก่อนเพื่อน เดี๋ยวก่อน เฮ้ยเกินไปตั้งแต่ทีที่สองลูนี่ จี อาร์ นะครับ อือหือ อือหือเลยอะ อือหืออะไรกูไม่ดูด้วยนะครับโดนไวกูอายเขานะไปถ้าเราโดนยิงไวแล้วก็ต้องยิงได้คืนนะฮะ สวนซึ่ง <laughs> นักเตะแต่ละคนเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างค่อนข้างไม่ค่อยเร็วนะครับค่อนข้างไม่ค่อยเร็วคือยังไงวะแบบ คือมันไม่ค่อยเร็วอะนะเน้นตัวใหญ่ไว้ก่อน เอา ยาเล็มชุก ชิลูซ้ายหายแน่นอนเข้ามือ <laughs> เออแล้วไอ้ลูกแรกที่เสียงนี่กองกลางตัวรับหายไปไหนวะกูเลยยังงงเลย มันคล่องจังวะ เออไปสวน สวนหน่อย วิ่งหน่อยเพื่อน ไปเออแล้วโคนาเต้มาทำอย่างนี้เนี่ย แล้วยาเลมชุกยาเลมชุก ยาเดี๋ยวมึงชน เอ้ยอะไรเนี่ยทำไมมันชะงักหมดเลยวะเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเพื่อนโอ้โห อือหือคนนี้ยิง กูยังไม่มีโอกาสได้ยิงเลยเนี่ยไปยาเลมชุกยาเลมยาเลมชุกยาเลม ยาเลมชุกปั่นติดบล็อกคืนคืนคุณหมอก่อนคุณหมอคุณหมอขอบอลแล้วยิงไกลออกไอ้เออ ได้บอลแล้วต้องสวนให้ไวที่สุดชิลูอื้อหือไข่ว่าเฟอร์ดินานด์อีกแล้ว เฟอร์ดินานด์อีกแล้ว แล้วเบื่อเบื่อจริงเบื่อเฟอร์ดินานด์มากเลย เฮ้ยคืนคืนประตูแล้วคืนนี่เออเออเออ ไปเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง ไป แล้วหน้ามันไม่มีใครเร็วสักตัว คนนี้แล้วกันไปโตริโซ นั่งก่อน คืนก่อนชิลู ชิลู ชิลูยาเลมชุก เซโก้ มันเข้าดีชิบหายในแต่ละตัวอืมมาแล้วโรนัลโด โรนัลโดทีซี เฮียดเค มันจะปั่นหัวกูไอสัตว์ ไหลไหล โอ้โหบ้าบอ เออ โคนาเต้คือไอ้เหี้ยแล้วคือทีมเนี้ยเอามาป้องกันลูกโหม่งไงนะ แต่ แต่ฝั่งที่เจอนี่คือแม่งโหเล่นท่ายับยับเลยไอ้สัตว์ โซคาเตสเออเก้าสิบห้าโอเคคนนี้แหละ เรียกว่ายิงไม่ต้องลุ้นเลยอะเอ้ยแต่เขากรอบครั้งแรกก็ถือว่า อ้าว โอ้โหยาลืมชุกไอ้ <laughs> เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว มี เอฟ พี สิบเจ็ด ตอนไหนที่มันหม่งดีไหมเฮียเดี๋ยวกูเปลี่ยนเกมต่อไปเลยถัดดูทรงแล้วยิงไม่ได้คลิปนี้เฮ้ยหลุด อืม ไปโห โอ้โหโอ้โหโอ้โห หายดิหายดิเซโก้ ไปเรายิงได้แล้วนะครับถือว่าคลิปนี้ถือว่า success <laughs> ไม่ต้องต่อจริงนะไอ้เหี้ยคือทีมเนี้ยคือกะแบบมาเจอคนเปิดหม่งอ่ะแต่แม่งเล่น เล่นลูกกับพื้นดีมากเลยฝั่งเขาอ่ะ อ้าวอ้าว อ้าวชิลูขวาเข้าแน่นอนแต่มันถนัดซ้ายนะนี่ไง นี่ไง โอลิวิเย่ชิลูนะฮะ อือหืออือหือกำไรแล้วคลิปนี้กำไรแล้วสองสองหนึ่งสองหนึ่งคริสเซโนคริสเซโนชิบหายลูนี่ยิง เข้ามือไนเออร์ทำไมบายฮะ ทำไมกูเข้าบอลไม่ได้สักทีวะไม่เข้าใจ เออ โคตรงง ไป <laughs> อย่าลืมชุกกูจะไม่บุกทางฝั่งซ้ายแล้วขอสักคนที่วิ่งขอสักคนที่วิ่งหน่อย ผิดผิดส่งตัวอีกส่ง ผิดส่งตัวเลยวะส่งผิดตัว ไอ้เหี้ยกูอยากเอายาลืมชุกไปยืนแบ็คมากเลยนะ ไอ้เพื่อนจังหวะนี้แหละครับ จังหวะธรรมชาติ โอ้ไอ้เพื่อนยังไงครับ เฟอร์ไลนี่ เอออยู่ดีเขาก็เล่นบอลจังหวะเดียวเว้ย <laughs> ตอนแรกนี่โอ้โห ได้บอลปุ๊บต้องแบบ ต้องแบบไอ้เนี่ยต้องจับก่อนหนึ่งจังหวะด้วยนะจับก่อนแล้วก็พลิกแล้วก็แบบบังไว้สักหนึ่งวิแล้วก็จ่าย นะ นะได้อย่างเงี้ย <laughs> อะไรดิ ยังไงเพื่อน ยังไงเพื่อนโหได้เยอะชิปหายชิปชิปหายแล้วครับ ไปเล่นกับแดมดิ ไม่ต้องเล่นบัตโท ไปสบายสบาย เปิดทิ้งแม่ง <laughs> สบายสบายเล่นอย่างนี้ <laughs> เฮียแล้วก็จบไปเรียบร้อยนะที่สกอร์เท่าไหร่วะสองหนึ่งนะฮะโอ้โหสำหรับทีมหม่งบอลที่ไม่มีการหม่งสตีนอะไรเลยนะครับคลิปนี้ถ้าดูมาถึงตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับหรือถ้าอยากดูทีมอื่นหรืออยากดูเกมใหม่ๆก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะฮะเจอกันคลิปหน้าบายครับผม